สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ เจ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สาม ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เอสปันยอลเปิดบ้านเสมอบาเลนเซีย สองสอง เซลตาบิโกเฉือนเอาชนะเลเบเตสไป หนึ่งศูนย์ จิโรนาแพ้ให้กับเลออนโซเซดา สามห้า แล้วก็เรอัลมาดริดวันนี้ทำได้แค่เสมอกับโอซาซูน่าไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ โดยที่มาดริดเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะจากวินิซิอุสจูเนียร์ฮะ แต่ว่าก็โดนทางกิเก้กาเซียของโอซาซูน่าตีเสมอไป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดเก็บไปทีมละ สิบเก้า คะแนน อันดับสามบิลบาวมี สิบหก อันดับสี่เลเบเตสมี สิบห้า อันดับห้าถึงอันดับเจ็ดครับมีแอตมาดริดโอซาซูน่าโซซิดัดเก็บไปทีมละ สิบสาม คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า เป็นอัลเมเรียกับกาดิสมีทีมละสี่ แล้วก็บวยเป็นเอลเช่ที่เก็บไปคะแนนเดียว ไปต่อกันที่ดาวซันโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป เก้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะ เริ่มที่คืนวันจันทร์นี้นะฮะ คืนนี้เนี่ยแหละก็จะมีลาโยเจอกับเอลเช่ตอนตีสอง แล้วก็เกมนัดถัดไปเข้าสู่เกมที่เก้าครับ คือวันศุกร์นี้จะเป็นโอซาซูน่าพบกับบาเลนเซีย ค่ำวันเสาร์ที่ แปด ตุลามีอัลเมเรียเจอลาโยบาเยกาโน แอตมาดริดพบจิโรนา เซบีย่าพบบิลบาว แล้วก็เกตาเฟ่เจอกับเรอัลมาดริดวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลามีบายาโดลิดพบเลเบเตส กาดิสเจอเอสปันยอน โซเซดัดพบบีริว แล้วก็บาซ่าเจอเซลตาบิโกก่อนปิดท้ายด้วย คือวันจันทร์หน้าครับเป็นมันเดย์ไนท์ระหว่างเอลเช่พบกับมาโยกา